เพื่อเป็นเกียรติแก่กำลังพลที่ได้รับยศและตำแหน่งสูงขึ้น กระผมขออนุญาตเรียนเชิญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ได้กรุณาประดับเครื่องหมายยศให้กับกำลังพลครับ
กับผมในนามของข้าราชการที่ครบเกษียณอายุราชการและเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดในปีนี้ พวกกระผมขอยืนยันว่า แม้จะต้องจากไปตามวิถีของการรับราชการแล้วก็ตาม แต่พวกกระผมยังคงมีความผูกพันและมีจิตสำนึกในการที่จะรับใช้กองทัพบกและประเทศชาติด้วยความเต็มใจ
ผู้บัญชาการขอแสดงความยินดีกับกำลังพลที่ได้รับยศสูงขึ้น ทุกคน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทุกคนได้เสียสละทำงานด้วยความมุ่งมั่น มุมานะ ขยันหมั่นเพียร อันเป็นที่ประจักษ์ได้รับผลตอบแทนจากการปฏิบัติ และขอให้รักษาความดีนี้ไว้ สำหรับพิธีอำลาชีวิตราชการทหารประจำการตามที่กองทัพภาคที่สาม ได้มอบหมายให้มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ประกอบพิธีอำลาชีวิตราชการ ทหารประจำการ ของข้าราชการที่ครบเกษียณอายุราชการและลาออกตามโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้จัดการและข้าราชการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ยังตระหนักดีว่ามณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีความสง่างามมีผลงานเป็นที่ยอมรับเชื่อมั่นศรัทธาจากส่วนราชการและประชาชนโดยทั่วไปนั้น ส่วนหนึ่งมาจากการที่พวกท่าน ที่จะอำลาชีวิตรับราชการในปีนี้ ได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายด้วยความวิริยะอุตสาหะทุ่มเทพลังกายพลังใจและพลังสติปัญญา เพื่อสร้างสรรค์กองทัพ และดำรงไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักและเทิดทูนยิ่งของปวงชนชาวไทยอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าทุกท่านจะอำลาชีวิตราชการไป ผมและข้าราชการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ยังเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของความเป็นทหารอาชีพ ที่มีความรักความหวงแหนและเทิดทูนสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์จะยังคงฝังลึกในจิตใจของทุกท่านไม่เสื่อมคลาย